สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับเล็กในช่อง wealthy rich channel คลิปนี้เล็กจะมาแยกแยะให้ดูว่า แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายและคุณนายแหวนเพชรเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่ามีพี่คนนึงนะคะทักมาในไลน์บอกว่าให้แยกแยะให้พี่ดูหน่อยพี่จะได้สั่งถูกนะคะ คือพี่เขาไม่เข้าใจเนาะหมายถึงว่าเขาจะสั่งกับร้านอื่นๆนะคะ เขาจะได้สั่งถูกนะ เดี๋ยววันนี้เล็กจะมา แยกแยะให้ดูนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือแพรเซี่ยงไฮ้นะท่านผู้ชมแพรเซี่ยงไฮ้คือใบมันจะเล็กนะคะ เล็กแล้วก็ค่อนข้างที่จะอวบน้ำทุกอย่างเลยนะ ดูลักษณะอวบน้ำแล้วเล็กยาวเรียวแบบนี้นะคะ นี่ใบจะยาวเรียวแบบนี้ อันนี้เรียกว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ นี่ดอกตูมพร้อมที่จะบาน แต่ว่าพันธุ์นี้มันเป็นดอกใหญ่นะคะ พันธุ์นี้มันเป็นดอกใหญ่ที่เห็นอยู่ มันจะมีสีขาว สีชมพูอ่อนๆนะ แล้วก็สีชมพูเข้มหรือบานเย็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่คือดอกใหญ่นะคะ และทีนี้มาดู ดอกนี้เรียกว่านี่ค่ะ คุณนายแหวนเพชรนะคะ คุณนายแหวนเพชรมันจะเหมือนแหวน เนี่ยค่ะ ใส่แบบนี้เนาะ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนแหวนเนาะ นี่เรียกว่าคุณนายแหวนเพชร อันนี้ค่อนข้างหายากนะคะ แล้วก็มีดอกหลากหลายสีมากและสวย คุณสมบัติของคุณนายแหวนเพชรก็คือบานได้ทั้งวัน อันนี้ดีมากนะคะ สวยด้วย หายากนะคะท่านผู้ชม และลักษณะของใบนะ คล้ายกันทุกอย่างกับคุณนายตื่นสายนะคะ นี่แต่ว่าต่างกันที่ลักษณะดอกก็คือจะมีกลีบดอกข้างล่างนะคะ 5 กลีบแล้วข้างบนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบเส้นเล็กๆนะคะ นี่ขึ้นมาแบบนี้เนาะอยู่ตรงกลางนะคะ คล้ายๆกับทรงแหวนนั่นแหละเขาก็เลยเรียกว่าคุณนายแหวนเพชรนะคะ ต่อมามาดูคุณนายตื่นสาย นี่นะคะ คุณนายตื่นสายใบก็จะเหมือนกับคุณนายแหวนเพชรนะคะ แต่ว่ากลีบดอกก็คือเป็นชั้นเดียว เนาะเป็นชั้นเดียวและมีเกสรตรงกลางนะคะ อันนี้หลายคนคงรู้จักแล้วก็มีหลากหลายสีมากนะคะท่านผู้ชมมีหลากหลายสีมากเนาะเป็นทูโทนนะคะ มีสีทูโทนสีเดียวนะคะ สีเดียวสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีขาวมีหมดเลยเนาะ อันนี้ยังไม่บานดีนะคะ อันนี้คือเล็กเพิ่งลงใหม่ได้ไม่นานนะ เนี่ยค่ะเพิ่งลงใหม่ได้ไม่นาน เดี๋ยวพาไปดูที่บานแล้วเนาะ อันนี้แยกให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ต้นนี้ จะเป็น เนี่ยค่ะแพรเซี่ยงไฮ้เนาะกลีบจะซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบจะเป็นแบบนี้แพรเซี่ยงไฮ้ใบเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สีของแพรเซี่ยงไฮ้มีหลากหลายสีเหมือนกันค่ะสวย นี่ เนาะนี่ไง อันนี้คือคุณนายแหวนเพชรนะคะ ดอกเล็กๆเองนะ อันนี้รู้สึกว่าจะรดน้ำคือฝนตกเยอะนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะชุ่มน้ำเกินไปนะ มันเลยยังไม่สมบูรณ์นะคะ รอสักพักหนึ่งนะให้ฟื้นตัว นี่คุณนายแหวนเพชรค่ะ มีหลากหลายสีนะคะ สวยดีนะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ คุณนายแหวนเพชรนะ รอให้บานก่อนนะ อันนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ ใบแบบนี้นะ แต่ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่เล็กปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านที่ออกดอกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันจ้า เดี๋ยวถ่ายให้ดูหลายๆอย่างเลยนะคะ อันนี้คือเล็กเพิ่งเอามาชำใหม่ได้ไม่นาน คล้ายๆกับว่ารวมสีนะคะ รวมสีว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วก็เด็ดมาสั้นๆนะคะ และจะมาบอกศัตรูตัวฉกาจของคุณนายตื่นสายด้วยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ไม่เท่าไหร่ แต่คุณนายตื่นสายกับคุณนายแหวนเพชรนี่หอยแบบนี้นะคะ หรือหอยทากชอบกินมากต้องเก็บออกนะ นี่ซ่อนอยู่นะคะ ซ่อนอยู่ยังไงเราก็ต้องหาให้เจอ แล้วก็ต้องเก็บออกไม่งั้น ไม่รอดค่ะ นี่ต่อไปไปดูที่เล็กปลูกไว้ที่มันออกดอกแล้วเนาะ ค่ะ จริงๆมันจะบานเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้ไม่มีแดด เนาะนี่ค่ะ มันจะบานช่วงที่แดดออกจัดๆเลยนะคะ นี่ สวยมาก เนี่ยค่ะ มีหลากหลายสีนะคะ นี่เป็นอัญชัน เดี๋ยวเล็กจะถอนไปปลูกให้มันขึ้นค้างเนาะ นี่เรียกว่าอะไรคะที่เล็กบอกไปลักษณะแบบนี้คือ ใช่แล้วค่ะ คุณนายตื่นสาย นะพี่อันนี้คือคุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายค่ะ นี่คุณนายตื่นสายค่ะ นี่นะคะ มีหลากหลายสีค่ะ บางสีก็คือยังไม่บานเนาะ นี่ก็จะเอามาให้ดูนะคะ ว่าสีไหนบานแล้วก็จะมาเด็ดเนาะ เราจะได้แยกสีออกได้นะคะ นี่สีเหลือง ปลูกสลับกันไปนะคะ หน้าบ้านแล้วก็พาดูหลายๆดอก อันนี้เป็นดอก ต้อยติ่งสีชมพูค่ะ สวย ต้อยติ่งสีชมพู แล้วก็อันนั้นเป็นดอกพุดนะคะ พุดอีกแบบหนึ่งนะ เป็นก้านสีชมพู เนาะ ทีนี้ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราปลูกไว้หน้าบ้าน นี่ อันนี้เป็นกลุ่มของแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ เห็นไหม หมามากวนอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมปกตินี่มันจะสวยมาก ก็ประจำเลยนะคะ แบบว่ามันเย็นมันชุ่มดีไง มันก็มาระบายอารมณ์นะคะ ปลูกไว้เนี่ยค่ะหลายสี นี่แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ ยังไม่ออกดอกก่อนหน้านี้ออกดอกไปแล้วนะคะเล็กก็เอามาแยกสีแยกอะไรเอาไปปลูกนะคะ อันนี้โทนสีขาวดูละมุนมากเลย ขาวเขียวตัดกันนะคะสวย มากมีหลายสีนะคะเล็กมีหลายสีอยู่เหมือนกัน ที่ห้อยอยู่ก็มี พามาดูค่ะ นี่ กำลังจะออกดอกค่ะ นั้นเป็นว่านพญานาคเนาะ นี่ค่ะ พาไปดูอีกที่หนึ่งเพิ่งเอาไปลงนะคะเพิ่งใส่ปุ๋ยไป อันนี้ก็เป็นกุหลาบเนาะชอบดอกไม้มากนะคะกุ้ยช่ายแล้วก็ต้นหอม ต้นกาบหอย นะแล้วก็มีทองพันช่างแล้วก็อันนั้นเป็น อะไรคะ แก้วพวงดวงใจจะให้ต้นใหญ่นะคะเวลาออกดอกสวยและหอมมาก เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกใส่ดินผสมหินเลยนะคะ เนี่ยจะเอามาแซมเพราะก่อนหน้านี้คือหว่านมะละกอลงไปนะ แล้วรอให้โตนะคะเราก็จะถอนออกแล้วก็จะให้แพรเซี่ยงไฮ้คือขึ้นนะคะกับคุณนายตื่นสายปลูกเพื่ออะไรตรงนี้นะคะคือหญ้ามันขึ้นเนาะปลูก หญ้ามันขึ้นนะคะมันรกเนาะเราปลูกแบบคุณนายตื่นสายประดับแทนหญ้าเลยอันนี้เพิ่งเอามาลงนะคะอันนี้คือปลูกดินผสมหินเลยนะ มีดินนิดหน่อยนะคะแต่ก็รอดเนาะ นี่ค่ะ ดอกไม้ชอบดอกไม้มีมะลิมี ต้อยติ่งสีม่วงเนี่ยค่ะ ที่จริงมันขยายเต็มนี่เลยล่ะค่ะออกดอกสวยมากแล้วก็เอาออกนะทยอยเอาออกนะคะไม่ต้องให้มันหนามากนะแล้วก็มะลิเพิ่งบานไปนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่วัชพืช เดี๋ยวเขาเอาปุ๋ยมาใส่นะคะมะลิเหมือนกัน อันนี้คือมะลิลามะลิหอมๆนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นบานบุรีสีเหลือง พวกนี้คือที่เห็นเนี่ยเล็กปักชำหมดนะคะปักชำใหม่หมดเลย เนาะเอามาขยายพันธุ์เองจะเป็นคนที่ชอบขยายพันธุ์พืชเองมากๆนะคะเป็นความสุข นะคะนี่แหละ เริ่มที่จะมาปลูกใหม่มันยังไม่ขยายเต็มพื้นที่ถ้ามันเต็มพื้นที่ตรงนี้นะคะมันก็จะสวยเนาะอันนี้แหละคือเล็กมาแยกให้ดูแล้วนะคะแยกให้ดูแล้วว่า มี อะไรบ้างลักษณะแบบไหนความแตกต่างนะคะให้ดู กุหลาบสวยมากเลยกุหลาบเล็กๆกุหลาบ พวงนะคะกุหลาบเลื้อยเนาะ สวยมากแล้วก็บอกเลยว่าออกดอกให้ชมตลอดปีเลยนะคะสวยมากอันนี้เริ่มแก่ นี่ค่ะกุหลาบหอมไหมหอมค่ะดมดูแล้วหอมนะคะ ออกให้ดูเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาชมดอกไม้อื่นๆด้วยเนาะแล้วก็จุดประสงค์คือมาแยกแยะระหว่างคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็คุณนายแหวนเพชรนะคะให้สำหรับพี่คนที่ถามมาในไลน์นะคะแล้วก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้ให้แก่คนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิป wealthy rich channel ของเล็กด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า